อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทุกตัวหน้ามากินข้าวนำกันตำมักแตงได้พ่อแม่พี่น้องป่นปลามีผักมีอย่างหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องมามามาเข้ามากินนำกันลูกหลานนี่ก็แดดมีมืดผลคือเก่าพ่อแม่พี่น้องบ่ตกผลก็เป็นตึงเงิดอีหลีเลยตำมักแตงโอ้ยมักแตงเป็นกินบ่ทันพ่อแม่พี่น้องปลาแห้งเจ้าไว้ยามแล้งมันอยากมาอบจะไม่กูเวกินกูโอเคนะ ตัวก็จังมันมันงามพ่อแม่พี่น้องจ้อยกินบ่ทันนั่น <laughs> มึงเมียออกไปเก็บบางหนึ่งหนึ่งวะอืมแซ่บพ่อแม่พี่น้องตำแกง
มีตันเลย
อืมอืม
ต้มข้าวปุ้นตีนไก่ด้วนๆเออเอามาทางนี้เพราะว่า
อืม
บอกค่อยกินอ้าวสบายดีสวัสดีพี่น้องมาน้ำลังเพราะว่าต้มน้ำข้าวปุ้นเอาน้ำข้าวปุ้นมากินเอ้ยดื่มเอาโอ้นี่เนาะตีนนี่ใส่ใส่จาน
ฮะ
ดื่มเอาจานมา
เนี่ยใส่ไปดิ
ใส่อันข้าวไก่ดอกกระดูกไก่นะ กินกระปุนได้พี่น้องน้ำเห็ดเมื่อวานนี่นะยังบ่ทันได้กินมื้อนี้มากิน มาเด้อมาเด้อเป็นตาแซ่บๆบ่อืมอร่อย มากินกระปุ่นแต่เฮิงดะอยากกินกระปุ่นนี่แต่ดนดะดนนานสมควรบ่ได้กินมาในดนดะแต่คลิปปีกายนี่กินกระปุ่นนะนี่มีหมักถั่วซอยแล้วกับผักบงเอาผักบงใส่ก่อนคือเทนอยู่บ้านกินผักบงเหี่ยกระปุ่นพี่น้องเอ้ยคือฮอดบ้านอยู่ได้บ่แม่นบ่คิดเด้อคิดคิดกินแล้วแต่กี้บ้านเฮามีแต่เหี่ยผักบงเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นเหี่ยกระปุ่นเฮ็ดเหี่ยเผอกินผักมันนี่นะผักใส่นี่เต็มถ้วยคือเก่ามามามาพี่น้อง เอฟซี
แซ่บคือเก่าบ่
อร่อยคือเก่าน้ำกระปุ่นไก่บ้านได้พี่น้องโตหนึ่งด้วนด้วนอยากกินแต่เฮิงแต่กะพี่แต่เฮ็ดน้ำปลาบ่ได้เฮ็ดอันนี้ข้าวปุ้นน้ำไก่น้ำหมูนี่บ่ได้เฮ็ดแต่เฮิงแล้วแซ่บเลยพี่น้องป๊าดตัวคือว่าเป็นตาสิอร่อยแท้นี่นะมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บเลยนี่
แซ่บบ่เว้าเรื่องแซ่บ
อืมแซ่บกะทิสามกล่อง
อืมกะปิ
มีกะปิกับกับมะถั่วปีนี้ไม่ได้กินบักพริกดิบพี่น้องปลูกซะกูปีเดือนเจ็ดเต็มหุ่งอยู่ปีนี้บ่มีอันก็เป็นดอกอันก็ใส่ได้มันไม่ใส่นี่คือจะเสียจางหน่อยหนึ่งเอาน้ำปลามาใส่ก่อนเอาน้ำปลาก่อนเด้อพี่น้อง
เอ้าพอดีเลยน้ำข้าวปุ้น
บอกจ้าน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลากาปลาหมึกใส่ในถ้วยเอาผู้มักเค็มมักจางอืม
อืม
sorry
ก้อยนั่นไม่ใช่
ถือบ่ปกติ
คือแกมันก็เหม็นนะ
บ่ได้ถือต้มข้าวปุ้นข้าวปุ้นนานกะเลยหาก็ได้มากินมื้อกะต้มมื้อเช้านี่
อืมผักกาดผักเกด ผักกาดผักกีดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อืม
ผักกาดผักกีดผักสลัด ซื้อมาพันปลา นิดๆหน่อยๆ บ่อยากเผ็ดเด้ บ่อยากเผ็ด เพราะว่าบ่ได้ใส่บักพริกเฮาเองนำใส่แต่บักพริกใหญ่เนาะ
อืม
ถ้าอยากเผ็ดกัดเอาเด้อพี่น้อง ผัวมาเผ็ดกับผัวกัดเอาบักพริกนะ จ้ำกะปิ เนื้อบักถั่ว
ยอมกินข้าวแซ่บมันขน้อยเนี่ย เสียที่จะเป็นเบาหวานพ่อแม่พี่น้อง
ยังเสียใจอยู่
อืม เสียใจเลยแต่ก่อนเคยกินหลาย <laughs>
ยังเสียใจอยู่บ่ได้กินหลาย มันบ่แม่น กินน้อยมันดีดอก กินเพื่ออยู่มันอยู่เพื่อกิน ตีนไก่กับเปื่อยโอหนวดด้วย
ไก่เบี้ยวบ่มัน มันใช่รู้
สิบแปด เช้าสาม เบี้ยว ขออนุญาตมือด้วยพี่น้องเพราะว่า มีเท้าไก่อยู่นี่
มันอบใหม่บ่ ขวบหน่อย
บ่บ่นะ ไปสิได้ไปอบใหม่อบเก่า
ปลาในนี่เฮ็ดดอทแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง แซ่บบ่
บ่ชอบ ยังแซ่บใส่ผักหอมนะ
ดีเด้
หอม ผักหอมก็สิกินได้แซ่บ
ไปข้างอืม
ผักอันนี้มีอยู่แต่ผักหอมเสริมมันตัดมัน
ผักหอมแก้วเลย
แต่ผักหอมเนี่ยก็หอมกว่า เฮาก็อยู่ในลาวนี่ <laughs> ยอมแก้วใจ
หมูผ้าห้องเด้
แนว อืม
พอ
แต่ผักหอมนี่กินกับข้าวปุ้นแซ่บ
ถั่วในหวานจ่วยๆพ่อแม่พี่น้อง โอ้ตำบักแตงก็แซ่บเลยพ่อแม่พี่น้อง
ยังอยู่เฮือนอยู่พี่น้องบ่ทันได้ไปไสดอก vacation ยังอยู่อาทิตย์หนึ่งอีกอยู่
เป็นในไปการก็บ่ได้เห็นเลยกินข้าวตอนเช้า
บ่เห็นน่ะ
<laughs> อืม สิติดตามตอนแรกเนาะ
เห็นแต่วันอาทิตย์วันเสาร์นั่นแหละพี่น้อง ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องมีเวียกเด้ คนทำงานก็เป็นแบบนี้ เห็นตอนใดก็บ่ว่ากันติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ตอนใดก็ติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเด้อขอนำ พี่น้องติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ กระดอกก็ติดตามคนอื่นนำอยู่นะ ช่องนั้นช่องนี้ ลูกหลานหมู่คู่ เมืองไทยเมืองลาวต่างประเทศก็ ติดตามอยู่พี่น้อง เบิ่งอยู่ เบิ่งนำกดนำ บ่แม่นว่าเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง
อืม ไม่ขม
กดไลค์กดแชร์ให้อยู่ ลูกหลานก็คู่หูคนอยู่เมืองลาวเมืองไทยก็ กดให้อยู่ คันมีเวลาเบิ่งก็ได้เบิ่งให้ได้ล่ะ เวลาคนเมืองนอกน้อยหน่อยนะ มันมีเวลาหลายปานนั้น ก็ยังชอกหาเวลาเบิ่งอยู่น่ะ ก็เลยไกล
อืม อืม อืมพ่อแม่พี่น้อง
ช่องอยู่อันเยอรมันบ่อยู่นิวซีแลนด์ก็ยังติดตามอยู่พี่น้อง ช่องลุงพลก็ติดตามอยู่เด้อลุงพลเด้อติดตามอยู่เด้อ เบิ่งให้กำลังใจอยู่เด้อแต่ว่าบ่ได้มีบ่มีเวลาแน่ๆมันระยะนี้ ไปวัดไปว่าเห็นอยู่เลย เบิ่งอยู่ ตักบาตรญาติพวกทำบุญทำทาน อยู่นี่เห็นแต่ปีใหม่เนี่ยนี่มันบัดอยู่ไกล
อ่าอิ่มเลยพี่น้อง
บัดยังอยู่ไกลขนาด ชั่วโมงปลาย ผักแพรวลองกินเบิ่งดู ถือว่าข้าวป่น ผักแพรวก็แซ่บ ผักหอมมันนี่ก็แซ่บ เก็บข้าวป่น จำกะปิหน่อยหนึ่ง ตอนหลายโพด
อืม กินเบิดบ่
เบิด
<laughs>
อยากลองบ่
บ่อิ่มล่ะ
ถามมันคืออยากชิมเนาะ
กินตำหมักแตงกับป่นปลามีคิดอยากคิดอยากเลยข้าวปุ้นมึงบ่คิดอยากก็บ่คิดอยากไป
ตอนได้โพดน้ำได้บ่มี
ไปไปบอกตักเอาลายสิ
บ่ตอนนั้นฉีดมันนะ
พุ่นละกินเงินเท่าพุ่นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจึงสิได้ไปหาเที่ยวหาหยังหายามหมู่ยามคู่ยังยังทำงานอยู่ไปไสบ่ได้ที่คือเส้นก็ได้แต่สองสามทิศสี่ทิศ
ได้ก็บ่นั่นดอกบ่ได้ไปมัน
อืม
บ้านเมืองเป็นแม่นยนยันก็ย้านว่ะ
อืมบ้านเมืองเป็นแบบนี้ก็อยู่ซะก่อน
ออกไปใหญ่บ่แล้วกลับมา อืมกระดูกไก่
กลางได้
ก็บ่มีเรื่องมีราวหยังหักย้านพี่น้องคันออกไปดับก็ได้กลับมาก็เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ล่ะ
ว่าอันนี้บ่เคยมีเรื่องมีราวหยังดอกอืม
บ่มีเราก็เบิ่งข่าวเขาเจ้าอยู่บ่
อืมแต่ว่าคิดย้านนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องบ่อยากไปทางใดอยู่ซะก่อนมันเวียกมันไปกินไปเที่ยวมันบ่จำเป็นน่ะนะ
พักผ่อนก็มีเวียกอยู่เรือนพักผ่อนร่างกาย
โอ้ยหมักถั่วก็จะแม่นมันน่ะนะมันกินบ่ทันเลยตอนคือยังมืดกองเขาเนาะคือเป็นน้ำตาค่อยบ่
เหมือนบ่
เป็นน้ำพัดดินอากาศบ่
มันแดง
บุดบุดแจ้งบุดมืด
แดดจ้ะ
ว่าเลยกินนอกจอได้ สามสิบนาทีแล้ว กินเท่าใดหลายทุกเทื่อนี่ <laughs>
แนวมักเด้ข้าวปุ้นเนี่ยแนวมักอยู่แล้ว
ว่าบ่ให้ยาวเด้อพ่อแม่พี่น้องหลายทุกเทื่อ <laughs>
แนวมัก กินข้าวปุ้นแซ่บเนาะกินกับเพื่อบ่แซ่บ
อืม
ผักนี่นะ
อ่ะ
อืมเข้ากันกับข้าวปุ้น อืมเวลากินข้าวปุ้นเอามากับโลด แซ่บ
งามงามเด้ เขาบ่ได้สู้กิน แต่ข้าวบ่มีนะโว้ยไปซื้อมาคือบ่แซ่บแต่แต่
เพียงแอวนะ
อืม
ลกพิมพ์น้ำอยู่
จะน้อยลุกทิ่มน้ำกับปานนั้น
เพราะว่ามันได้แล้วมันก็ มุ่งกัน เครื่องปลูกอันเดินนั่น ตื่นขึ้นมาหนึ่งบาน แปดเก้าโมงสิบเอ็ดโมงเอ้ย
นอนรับคักแม่นบ่
นอนอยู่นอกนั่นเด้ ในพาตูนี่นึกว่านอนอยู่นี่บ่แม่น มันไปนอนอยู่ไหนค่ะ แต่เช้ามาบ่คือว่านอนนำกันอยู่นี่ว่ะ กระดูกพี่น้องกระดูก กินกระดูกก่อน ก็เบิดดอกคลิปก็ยาวแล้วพี่น้อง อ่าอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง โชคให้มานดำด้วยพี่น้องพี่ยังจะมานั่งกินอยู่นี่ คนอื่นมันเหมิดโพด อยู่ดีมีแห้งโศกมานดำด้วยอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคนทุกคน บาย